สวัสดีครับพี่ๆนานาวันนี้เราก็มาตกชิงหลิวกันนะครับเนาะนี่ครับเป็น3.6ครับผม 3.60 นะครับเนาะ โอเคครับมาลุ้นกันนะครับว่าจะหมานไหมครับ ไปลุ้นกันดูครับ
เมื่อกี้เพชรไม่ได้ใส่เหยื่อลงไปเหรอ
ใช่แต่ไส้เดือน มาทอยเหยื่อไปแล้วครับ มาแล้วครับทอยครั้งที่สองครับดูดิจะเป็นยังไง ดูแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ อุ้ยถอนโดนอุ้ยหลุด อุ้ยหลุดเลย อุ้ยหลุดครับพี่น้อง <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับ อุ้ยอยู่ไหนอุ้ยอุ้ยมาเร็วมาเร็ว มาแล้วครับผม มาแล้วครับ ได้มาหนึ่งคลิปครับผม <laughs> มาแล้วครับแต้มหนึ่งครับผม ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ยของเพชรไปแล้วเว้ย ใจไปแล้ว โดนครับ <laughs> มาแล้วครับผมโอ้ยดูไซส์ปลานิล โดนปลานิลน้อยถล่มครับผม ไซส์ทอดกรอบๆเลยครับไปแล้วครับน้าพรไปแล้วครับ แง่แง่ แง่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 เอาเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วโอ้โนโน โอ้ไปแล้วไปแล้วเว้ยไปเลยไปเลยพรดูดิพรโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยนอนนอนนอนจะไปไหนจะนอนจะนอนจะไปวิ่ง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 พรดูวิ่ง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 อึ๊บโอ้ยโดนเฮ้ย เฮ้ยตัวสวยด้วยเฮ้ย <laughs> ทำเป็นเล่นไปครับโอ้ยเอ้ยตัวสวยเลย เอา มาแล้วครับผม
ดันลมไปข้างหลังนิดนึงดิ
เข้ามานี่เข้ามาหาเราพรเอ้ยเอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ไปไหนเอ่ย ไปไหนเอ่ย ไปแล้วครับเอ้ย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  เอ้ยเอ้ย อุตส่าห์กดกล้องอย่างดี ไปแล้วครับโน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 ไหนว่าทุน พอนั่นไงนอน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 ไปแล้วครับโอ้ นอนแล้วครับนอนแล้วครับวัดครับโอ้ยตัวสวยไหมแล้ว มาแล้วครับผม
ตัวเล็กตัวไม่ใหญ่
อ่านไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้นอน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  ไปแล้วครับไปแล้วครับเพิ่มไปแล้วครับ ไปแล้วไปหาน้าพรแล้วครับโอ้โดนกลับคืนไปแล้วครับโอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับเอ้ย <laughs> เอาตัวสวยอยู่นะครับโอ้ยตัวสวยเฉยครับผม เอาตัวสวยเฉยอ่ะเอาทำเป็นเล่นมาแล้วครับผม <laughs> โอ้วันนี้ตัวสวยเลยครับ <laughs> ครับครับ โอ้โดนโดนโดนไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย อ๋อปุ๊บนี่ไงเจอตัวแล้ว <laughs> ไงครับไม้แต้มนะครับทอดกรอบทอดกรอบ แก้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วโอ้โดนฮึบตันอุ้ยโดนตัวใหญ่เว้ยโอ้ย <laughs> มาแล้วครับผมโอ้ยปลาบินได้ครับผมโอ้ยแก้วเลย เอาไหนอะ มาอีกแล้วครับไซส์ทอดกรอบงั้นเลยครับโอ้ยแก้วแก้ว แก้วแก้วแก้วไซส์ทอดกรอบ ทอดกินตำหุ้งคือแต่ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับทุนวิ่งนะครับนอนนะครับไปไงจะวิ่งหรือจะนอนครับไปนะครับเอ้ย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  ไปแล้วครับวิ่งนะครับโอ้ ฮึบโดนครับผมโอ้ยตัวสวยเลยเอ้ยตัวสวยจริงด้วยวะ <laughs> มาแล้วครับผม <laughs> มาอีกแต้มแล้วครับโอ้ยหวาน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  <laughs>
มันอยู่ตรงนี้เองเนี่ย
เออไหนดูดิ โอ้ยสุดยอดเลยครับผมเดี๋ยว มาแล้วครับน้าพรมาแล้วครับผมแก้วเลยครับ มาแล้วครับน้าพรมาแล้วครับผมแก้วเลยครับ ไปข้างกระวงจริงด้วยวะ ดูแล้วดูแล้วไปแล้วไปแล้วครับ คุณวิ่งแล้วครับเอาไงดีครับ โดนครับอุ้ยอุ้ยเอาจริงดิเอาจริงดิปานอยู่ข้างกระบวงจริงด้วย <laughs> ปานอยู่ข้างนี้ยาย แก้วเลยครับมาอีกแล้วครับผม ถอนแล้วครับถอนแล้วเอาไง โอ้โห โอ้โห <laughs> โอ้ยหนอ มาดูครับตัวเหลืองสวยๆครับเหลืองอ๋อยเลยครับ ปลานิลเหลืองครับผมโอ้ยน้ำพรโดนแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับวิ่งแล้วครับถอนแล้วครับ ถอน โดดอุ้ย
เอาทีเนี้ยขึ้นหนักกว่าเก่าเลยอะ
อยู่ไหน อยู่ไหน ปลาอยู่ตรงนี้จริงด้วย ลงเป็นดูดเลยอ่ะ ปลาไม่ได้อยู่ไกลเลยปลาหนีอยู่ข้างกอบัวนี่ ได้พี่น้องเด้ ถอนแล้วครับ โดนครับผมโอ้โห โอ้ย โอ้ยตัวสวยเลย โอ้ยปลาอยู่ข้างกอบัวจริงด้วย โอ้ย โอ้ยมาแล้ว
ตัวสวยมากเลยตัวนี้
มาแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยตัวสวยเลยครับ
เอาผ้าจับเลยเอาผ้าจับ ว้ายแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มาแล้วครับผมว้าวว้าวเบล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  ถอนแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วครับ โดนครับผม โอ้ยตัวที่สวยงั้นเลยพรมาแล้วครับผม เมื่อกี้โดนล่มเลยอ่ะปักเลยอ่ะ ผม ไปแล้วครับไปแล้วครับทุนวิ่งแล้วครับโอ้โดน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 ใจเย็นๆครับผมใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆสักนิดครับผม ไปแล้วครับ อึ๊บโดนครับผมโอ้ตัวสวยเลยครับ <laughs> มาแล้วครับผมมาอีกแต้มนะครับ มันบันเทิงบันเทิงเหงือกระบมหมดเลยด้วย ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยอุ้ยพร ไปแล้วครับโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วตามทุนดิไหนไปไหนแล้ว เอากล้องตามทุนไปครับกล้องตามทุนไป ไปครับ เอาให้ชัวร์ครับผมไปแล้วกดแล้วครับไหลแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห ตุ๊บ แตว ของแกอยู่นั่นไง แตวแมวแมวแมว ไปแล้วครับทุนเดินแล้วครับไปแล้วครับไหลแล้วครับ ไปแล้วบอลดูดิไปแล้วครับไปแล้วครับ ยังไม่เอาครับยังไม่วัดอีกครับยังใจเย็นครับผม ใจเย็นมากครับผมไปแล้วครับ เอาให้ชัวร์ครับผมเอาไปแล้วครับ เอา ทึบโดนครับผมนี่ไง <laughs> ไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้โหวิ่งแล้วครับโอ้ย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 ไปแล้วครับไปแล้วครับเอาไงดีครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยมิดเลยครับโอ้ยแตว <laughs> โอ้ยมันอีหลีพี่น้องเอ้ยมัน ไปแล้วอุ้ยอุ้ยวิ่งยาวเลย โดนครับผม มาแล้วครับ แก้วเลยครับ มาแล้วครับของน้าพรนะครับหมอตะกับตัวสวยเลยครับ แก้วเลยครับผม ว้าวโอเคครับผม มาแล้วครับปลาตัวนี้ตัวสวยครับผม เฮ้ยกินเหมือนปลาเล็กเลยปลาอยู่ใกล้นี่พร โอ้ยมาแล้วปลาอยู่ใกล้นี่เนี่ย ปลายบัวนี่ไปจำปลายบัวนี่ไว้ มาแล้วครับผม อันนี้ตัวสวยสุดท้ายก็มาครับผมรอตั้งนานครับผมแก้วเลยครับผม โอเคครับผม ทำน้าพอไม้แต้มนะครับแก้วเลยครับไซส์สวยเลยครับผม มาเลยครับไซส์สวยๆแล้วครับผมโอเค ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ถอนแล้วครับถอนแล้วครับ ตุ๊บโดนครับผม อุ้ยโดนครับผมอุ้ยตัวสวยมาอีกแล้ว <laughs> อุ้ยขยับทีไรเป็นโดนครับผมมาอีกแล้วครับแต้มสวยๆครับผมโอ้ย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  นะครับดูครับผม ใจเย็นเฮ้ยปลากระโดดแตกทวดเลย
ปลาใหญ่เข้าแน่เลย
ไปแล้วครับจังหวะนี้ดูนะครับผม ไปแล้วครับโดนครับผม อุ้ยตัวใหญ่ด้วยตัวสวยด้วย ติดกระบวยอีกแล้ว มันวัดดิวัดดิพร โดนอีกแล้ว อุ้ย ที่น้องพรมาของตัว เราจะมาส่งงานกันนะครับเนาะ โอเคครับผม มาดูกันครับ มาดูครับผมให้เห็นเพชรด้วยดี มาครับผมมาส่งงานกันครับผม
กดแล้วใช่ป่ะ
กดแล้ว มันยังเล่นอยู่อ่ะเลขตัวเลขหมุนป่ะ นะครับตอนนี้ครับผมโอ้ยปลานิลน้อยครับผมพอได้ทอด พอได้ทอดครับผมโอเคครับ แจ๋ว